มาแล้วครับสินค้ามารีวิวอีกแล้วครับส่งมาก่อนปีใหม่ครับแต่เพิ่งมีเวลารีวิวครับผมครับใครที่อยากให้บริษัทเรารีวิวสินค้าก็สามารถส่งมาให้รีวิวได้นะครับผมครับรีวิวแล้วเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าการตลาดจะเป็นยังไงครับอย่างวันเนี้ย PROPLUS ครับเราก็ขายของมานานแล้วเขาก็ส่ง power มารีวิวครับวันนี้มาเพิ่มอีก3รุ่นครับตอนแรกมารุ่นเดียวนะครับ 1,890 บาทตัวนี้มาเพิ่มอีก3รุ่นนะครับผมครับ2รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่มาใหม่ส่วนมาก power พวกนี้จะโหลดที่4โอห์ม4โอห์มคืออะไรครับขับลำโพงได้2ดอกนะครับขับแค่ข้างละ2ดอกครับห้ามเกินครับผมครับตัวล่างนะครับตัวล่าง4โอห์มที่800วัตต์โอ้ก็ถือว่าแรงครับ4โอห์ม800วัตต์คือข้างหนึ่งเนี่ยจะได้800วัตต์ที่4โอห์มนะครับเนี่ยธรรมดาและแรงครับผมครับ อันที่2ครับผมครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ800วัตต์ที่4โอห์มเหมือนกันแปลว่า switching ตัวนี้อาจจะแรงกว่าแต่ภาค power จะแค่2บอร์ดนะครับเนี่ยอันเนี้ยแต่อันเนี้ย switching อาจจะเท่ากันก็ได้แต่ภาค power 4บอร์ดนั่นเองครับผมครับเอาง่ายๆ channel ละ400วัตต์ที่8โอห์ม channel ละ800วัตต์ที่4โอห์มครับคืออัดลำโพง2ดอกนั่น800วัตต์ก็ถือว่าแรงพอสมควรครับถ้าคุยเรื่องวัตต์เรื่องโอห์มเนี่ยผมบอกเลยงงทุกคนครับผมครับเอาง่ายๆแบบคิดง่ายๆครับผมครับ ขับข้างละ2ดอกนั่นแหละคือจบแล้วสำหรับ power ของเราแต่ผมแนะนำรุ่นล่างเนี่ยอาจจะขับ18นิ้วได้ครับผม18เนี่ยคือดอกโครงปั๊มดอกโครงธรรมดานะครับซื้อดอกโครงหล่อไปก็มีประโยชน์เพราะว่ากำลังวัตต์มันได้แค่นี้นะครับผมครับอันบนเนี่ยแนะนำขับ15นิ้วพอนะครับผมครับ18นิ้วขับไม่ได้ครับผมครับเพราะว่าอย่างเงี้ยเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนครับคือกลุ่มที่เน้นฟังในบ้านครับผมฟังในบ้านแบบฟังแบบชิลอาจไม่แบบกระแทกอาจจะเป็นแบบนิ่มๆครับก็ได้ power พวกนี้เหมาะสำหรับโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้มากครับผมครับความยาวโอ้โหรุ่นมาใหม่เนี่ยยาวเลยนะครับยาวเลยนะครับผมการดีไซน์ถือว่าโอเคเพราะว่ารุ่นนี้จะแรงอยู่เดี๋ยวเราจะลองพร้อมกันเลยครับผมครับมาทีนี้ก็จะพาทดสอบกันครับผมครับชุดนี้ไม่ใช่อะไรมากครับซื้อปีตัวเดียวจบครับ 1,590 บาททำไมผมให้ซื้อปีครับเพราะว่า ปีตัวเนี้ยมันมีคอร์สในตัวครับเราสามารถ แยกเบสกับกลางได้เลยครับผมสำหรับปีนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวครับที่มาคู่กันครับน่าจะคู่กันโอเคอยู่นะครับอันนี้คู่กับอันนี้น่าจะโอเคอยู่เห็นไหมครับนี่ครับนี่น่าจะโอเคอยู่สำหรับใครที่คิดอะไรมากครับซื้อแค่ฟังเพลงในบ้านจบแล้วสำหรับสายนี้ครับผมครับทีนี้จะมาลองต่อครับผมครับในปีเนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะมี cross เบสด้วยครับนี่เอาเบสผมก็เอาเบสออกเลยอันนี้ก็ เสียงกลางเอาออกเลยครับผมเอาฝั่งนี้ เป็นกลางนะครับฝั่งนี้เป็นกลาง ฝั่งนี้ก็เป็นเบส นี่ครับก็ของเล่นใหม่ครับของชาวเครื่องเสียงครับผมก็ พยายามเอามารีวิวให้กันดูว่า มันมีอะไรถูกกว่านี้ไหมครับบางคนต้องการของถูกเนี่ยของถูกก็มีนะครับแต่ของถูกบางตัวเนี่ย ผมต้องเลือก แบบสุดนะครับเพราะว่า ซื้อไปแล้วถ้าพังอ่ะ ด่าผมอีกครับผมครับ <laughs> นี่คือโจทย์หลักปีก็เหมือน mix นะครับเปิดเสียงเข้าก่อนตอนนี้ มาแล้วครับปีก็เหมือนกับ mix นะครับ ให้ยานเข้าก่อนนะครับค่อยว่าดังนะครับผมครับ นี่ก็เหมือน mix นี่ครับมาแล้วครับผม ทีนี้เราก็เปิด power ดู power ก็เปิดแล้วนะครับเร่งดูครับ โว้ โอ้โห power แรงมากครับ เดี๋ยวผมเสียบถูกว่า ก็เรื่อง power ตัดก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ power ที่วัตต์ต่ำนะเพราะว่าหนึ่งอะ power เขาเนี่ยเขาจะป้องกันตัวเองนะครับเปิดแรงเกินเนี่ยมันจะตัดเพราะว่าหนึ่งแหละเขาป้องกันตัวเองไม่ให้พังครับแล้วทำไมยังตัดตู้กลางมันมีทั้งดอกกลางทั้งดอกแหลมนะครับเป็น4ดอกมันก็เลยตัดนะครับผมครับแต่ถ้าเปิดพอดีพองามมันก็ไม่ตัดนะครับผม
ตัวน้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกัน กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน
โอ้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับที่ฟังเสียงก็ถือว่าแรงอยู่ครับแต่ก็ติดปัญหาเรื่องการตัดแบบผมว่าเนี่ยเครื่องวัตต์น้อยเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์มาตัดมาไว้ของผมก็เคยใส่นะครับ600 CR ครับผมตัดทิ้งเลยเนี่ยอาการเดียวกันนะครับผมครับเปิดแรงตัดแรงตัดตัดทิ้งเลยครับผมครับเพราะว่าลูกค้าว่า power ไม่แรงทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาตัว4 channel นะครับทีนี้ขยับมาหนึ่งรุ่น4 channel ครับผมครับเขาให้วัตต์มาว่าเท่ากันครับอันนี้ก็ค่าละ8วัตต์อันนี้ค่าละ8ผมลองดูว่า
วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูป บ้านเรา
เสียงที่เปิดได้แรงอยู่นะครับไม่ใช่เบานะครับเนี่ยแรงนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับกับ power ราคาเนี้ยตัวเนี้ยพอเปิดอยู่เนี้ยราคา 5,500 ครับสีแน่นเนี่ยข้อดีคืออะไรครับเราสามารถทำเป็น4 คูณ 4อะไรครับ4 คูณ 4คือเปิดแบบชิดได้มากเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ครับผมครับนี่นะครับ2แค่นั้น ก็ถ้าเราคิดมากๆก็ไปขับเบส1แท่นก็ได้แล้วก็ขับกลางแท่นก็ได้เป็น2แท่นครับอันนี้ละ3,500 3,500 2แท่นก็ 7,000 แต่อันที่4นั่น 5,500 อย่างนี้ครับเห็นไหมราคาก็เหลี่ยมกันประมาณนี้ทีนี้ขยับไปอีกตัวเล็กๆครับผมตัวเล็กก็ดังยังไงครับผมครับมาดูเล็กลงมาครับผมครับราคาก็ เหวี่ยงกันเก็บครึ่งเลยนะครับอย่างอันนี้ผมลองอยู่ที่ รุ่น110วัตต์ตัวนี้ก็ 1,890 บาทนะครับ เห็นไหมครับวัตต์น้อยลงเนี่ย ความดังของเสียงลดลงความหนาของเสียงก็ลดลงครับเห็นไหมครับราคาต่างกันเนี่ยเสียงลดลงขนาดนั้นครับผมครับทีนี้ขยับมาแล่นล่างครับแท่นล่างก็ขยับวัตต์ขึ้นมาน่าจะ3วัตต์ครับตัวนี้ครับผม เสียงก็ขึ้นมาตาม 200 แล้วครับเห็นไหมอันเนี้ย1,800ก็เปิดได้ในระดับหนึ่งทั้งที่ตู้ชุดเดียวกันได้ระดับหนึ่ง 2,000 ก็ดังกันไปอีกใน 200 ก็ดังกันไปอีก 200 ครับผมเห็นไหมครับคือ power เนี่ยมันต่างกันแค่นิดหน่อยเนี่ยก็คือว่าได้วัตต์ที่เพิ่มเติมมามากพอสมควรครับอย่างดูแรกกันไหมครับตัวเนี้ย เสียงจะคล้ายคลึงกันแต่ถ้าเปิดจริงเนี่ยอันนี้2แท่นดีกว่านะครับ2แท่นดีกว่าถ้าเรียกเทียบ4แท่นอย่างเงี้ยยังไง2แท่นก็ดีกว่า 100% อยู่แล้วครับผมครับแต่ถ้าเราซื้อแบบคิดไม่มากแบบเนี่ยฟังในบ้านแค่นี้ผมว่ายังไงก็เอาอยู่นะครับผมครับเนี่ยเอาอยู่แน่นอนสำหรับ power ประเภทนี้ครับผมครับปี คิดได้มากซื้อปีครับไม่ต้องมี mix เพราะว่าปีเนี่ยทำงานแทน mix ได้หมดแล้วเสียบไมค์ได้มี echo ได้ครับผมครับมีปรับเบสปรับ EQ ได้มี cross ในตัวด้วยครับผมครับบลูทูธก็มีถือว่าครบจบในเดียวครับราคาแค่ 1,590 บาทเห็นไหมครับการต่อใช้งานก็จากปีก็ power เนี่ยก็ใช้งานได้แล้ว power ก็ไปหาลำโพงก็ใช้งานได้แล้วครับผมครับแต่ power พวกนี้มันเป็น power ใบนะครับจะไม่มี cross ในตัวนะครับผมครับเนี่ยผมลึงเลือกใช้ปีมาเข้าตัวนี้ครับแต่ถ้าเราซื้อ cross ซื้อ mix ก็ตีไว้ 2,000 cross 2,500 ลงทุนอีก 4,500 ครับผมครับค่อยจะได้แบบมี cross ด้วยครับอย่างนั้นประมาณนั้นถ้าเราใช้ mix นะครับผมครับโอเคประมาณนี้สำหรับ Power Pro Plus มารีวิวให้ฟังครับผม